สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูประหยัดน้ำมันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่ติดจองด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ราคาถูกประหยัดน้ำมันนะคะ ได้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ สาวก Honda ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุด ห้า S นะคะ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากหน้าหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีดำแบบรังผึ้งนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะได้เป็นโลโก้ Honda นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งห้าห้าสี่ นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้แม็กนะคะ แม็กขอบ สิบห้า นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับตัวถังรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้า มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนอยู่ตรงด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ และเป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งห้าห้าสี่ นะคะแจ๊สนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานราคาถูกผ่อนสบายอยู่นะคะ ได้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Honda Jazz หนึ่งจุด ห้า S นะคะ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ สีขาวนะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา ส สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน ต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดกันสาดมาให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ทั้งสี่บานนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นแบบระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับนะคะ จะได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ช่องด้านล่างนะคะ สามารถใส่เอกสารมาให้ได้นะคะ จะเป็น คันนี้นะคะ จะได้เป็นกระจกปรับด้วยมือนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ ตรงพวงมาลัยตกแต่งลวดลายด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ คุณลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยลวดลายสีน้ำเงินสวยงามแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ในส่วนของพรมขอโทษค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำเงินเข้มๆนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยลวดลายสีน้ำเงินสวยงามแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ เขามีที่ใส่แก้วน้ำมาให้อีกสองใบอยู่ตรงกลางนะคะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ คุณลูกค้าออปชั่นคือครบเครื่องเลยนะคะ สาวก Honda Jazz ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ริ้วรอยต่างๆนะคะ มีการเก็บรายละเอียดให้นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ตั้งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถ Honda Jazz นะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้เลยนะคะ พิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้านะคะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะ ในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะคะ คุณลูกค้าสวยๆ ใหม่ๆ เดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยางได้เป็นยางเดิมๆนะคะ ไม่เสื่อมสภาพไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ ช่องข้างๆมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ นะคะ มือจับจะเป็นสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ มาดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องสินค้าที่อยู่ด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าถาดรองมาให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ของเขาครบเครื่องเลยนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ แม่แรงต่างๆนะคะ ครบเครื่องพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะคะ สามารถพับเบาะลงได้นะคะ เดี๋ยวพี่ลูกค้ากดปุ่มตรงนี้นะคะ ขึ้นมาปุ๊บพับเบาะแบบนี้ได้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คุณลูกค้าพับนี่ตรงนี้นะคะปบกดปุ่มตรงนี้ขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ สามารถพับเบาะแบบนี้ได้นะคะ คุณลูกค้าสามารถวางสินค้าได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าเหมาะกับทุกอาชีพเลยนะคะ ค้าขายออนไลน์แม่ค้าตามตลาดนัดนะคะ คุณลูกค้าแนะนำเลยนะคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะคะ ดูในส่วนของริ้วรอย ริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยางได้เป็นยางเดิมๆไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ โช้คต่างๆนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟสองป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งห้าห้าสี่ นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Honda Jazz ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสายซิ่งห้ามพลาดกันเลยนะคะลดราคาถูกผ่อนสบายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ได้ส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาดูในส่วน
คุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ ตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ จุดแต้มสีนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องพันห้านะคะ ภายในห้องเครื่องมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า S นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ได้เป็นสีขาวคันนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าถึงหกพัน นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวอัปเดตรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ